เอาตะกร้ามาผ่อนมา เราบอกไม่เอาตะกร้ามาถูกอ่ะ
ฆ่าปลาไปแล้ว ลองเปิดน้ำทิ้งดูนึกว่าไม่มีอะไรเลย ดูที่ออกมามากมายก่ายกองนี้ ทำไงกันเนี่ย
อืม
เอามา จะหารายได้ไม่นานหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวฟุบ โอ้นี่โหเนี่ยกุ้งมันออกมาอย่างนี้งั้นเลยกุ้งทั้งนั้นเลยเนี่ย
ล้วน
ล้วนๆเลย
ท
อ่ะ
ๆตัวไม่ใหญ่แต่กุ้ง
เออ
เห็นไหม
ำ
เป็นหมื่นเป็นหมื่น
นี่ต้อง
แป๊บเดียว
ต้องจ้างเด็กโรงงานมาเลือกในเลือกไม่ทันนะสามคนเลือกไม่ทันนะ ต้องจ้างสาวโรงงานเขามาเลือกกันเนี่ย
แล้วมาเราแค่ห้าร้อยเอง แค่ห้าร้อย คิดเป็นชั่วโมงห้าร้อย
เริ่มมีกุ้งขาวตัวสวยแล้ว
อืม
เออเริ่มมีแล้ว ตอนนี้ ตัวมีกุ้งขาวตัวสวยนะ ไหนขอกระดาษใบ
อ้าวงั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวช่วยเขาเลือกกุ้งก่อน